สวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับผมทำหัวสี ระบบงานหนักนะครับที่ส่งมาทำทางร้าน วันนี้ผมเหลืออีกหัวหนึ่ง นะครับแล้วก็มีอีกหัวหนึ่งส่งเข้ามาเมื่อกี้ หัวนี้ผมทำเสร็จเมื่อกี้นี้นะครับ จัดเข้าระบบงานหนัก ปรับเปลี่ยนเข้าระบบขัดแซมสามครับ มันเป็นยังไง ทำไมต้องจัดเข้าระบบงานหนักนะครับ อันนี้ปัญหาในระบบสีของเรานี่จะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย จะไม่มีงอแงครับต่อไปเปลี่ยนแค่แกนกับลูกปืนพอนะครับผมทำชุดล็อกให้อย่างนี้ นะครับ ครับวันนี้ผมจบให้ สี่พันสามร้อย ค่าส่งกลับ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับออกกันช่วยกันคนละครึ่งนะครับ ก็ประมาณ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งระบบนะครับ แกนลูกปืนตะแกรงขัดนะครับชุดล็อกแล้วก็หน้าแปลนแซมสาม ปึ๊บ นะครับ นี่เอาไปใช้งานหนักๆนะครับ ครับส่วนใครที่สนใจอยาก จะเอามาจัดเข้าระบบงานหนักนะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมได้เลย เบอร์อยู่ตรงนี้ นะครับหรือสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับสวัสดีครับ